ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ Seeker Workout ขอนำเสนอการฝึกความแข็งแรงในการวิ่งนะครับผมท่านี้เป็นท่าพื้นฐานที่ฝึกเพื่อให้เรามีขาที่แข็งแรงขึ้นโดยกำแพงครับผมเราไปหากำแพงที่บ้านก็ได้ หรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นกำแพงคอนกรีตนะครับส่วนท่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับครับเราก็มาหากำแพงท่าก็คือเอามือสองข้างเนี่ยแตะผนังให้แขนตรงนี้ขนานกับพื้นนะครับความกว้างของมือเนี่ยประมาณช่วงไหล่ของเราเองประมาณนี้นะครับส่วนระดับแขนให้ขนานกับพื้น ก็ประมาณว่าให้ฝ่ามือเท่ากับหัวไหล่ตัวเองเวลาจับนะครับให้มือห่างหนึ่งช่วงไหล่แขนขนานกับพื้น ระดับความสูงมือสูงเท่ากับไหล่ตัวนี้ปุ๊บได้ระยะแล้วก็ถอยขาลงมาเตรียมไม่ต้องเอียงลงมากเท่าไหร่นะครับประมาณ 45-60 องศาก็พอแล้วโดยท่าก็คือยกขาขึ้นมาเตรียมถีบลงนะครับลองดูช้าๆก่อนนะครับ ปึ๊บ 2 3คือให้เท้าเนี่ย ถีบดันเหมือนเราดันของเงี้ยปุ๊บ ให้เท้าถีบดัน ถีบดัน ปึ๊บ ทำช้าๆก่อนนะครับ ปึ๊บ เหมือนดันไปข้างหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ ปลายเท้าเราลงแค่ครึ่งเท้านะครับให้แบบ สปริงข้อเท้า ปึ๊บ ปึ๊บ สปริงข้อเท้า ปึ๊บ ทีนี้เราจะมาเริ่มลองทำเร็วๆดูนะครับ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เซตที่1ทำ20 ครั้งเซตที่2 30เซตที่3 15 ครั้งนะครับผมเราทำอันนี้เสร็จปั๊บเราก็จะไป jog ระยะประมาณ50 เมตร2เที่ยวนะครับ jog แบบวิ่งเบาๆเลยเหมือนเราวิ่งออกกำลังกายช้าๆพอ jog เสร็จ2รอบเราก็พักก่อนพักให้แบบหายเหนื่อยไม่ใช่ว่าหายเหนื่อยจนร่างกายเย็นนะครับแบบให้หายหอบพอพร้อมปุ๊บเราก็จะไปวิ่งอัดระยะประมาณ50 เมตรเพื่อจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อก็คือว่ากล้ามเนื้อมันใช้แรงดันมีน้ำหนักมากถ้าเราไม่คลายเนี่ยเราจะวิ่งไม่เร็วขึ้นนะครับพออัดอันสุดท้าย50 เมตร2รอบปั๊บก็คือจบเป็น1แมตช์แรงเหลือก็ทำต่อหมดแรงก็พักเจ็บก็พักให้หายค่อยกลับมาเล่นต่อนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่เพิ่งเริ่มทำให้ทำ3เซตก่อน3เซตก็คือจบแล้วพอก่อนวันต่อๆไปปุ๊บร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นให้ทำ1 2 3 เซตปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่าร่างกายเรายังไหวเราก็มาใส่อีกรอบนึงให้สังเกตร่างกายตัวเองว่าไหวแค่ไหนเอาเท่านั้นนะครับทำไปแล้วปุ๊บเจ็บรู้สึกว่าเจ็บตรงสะโพกหลังขาหรือเจ็บตรงน่องให้พักในวันที่พักให้ยืดกล้ามเนื้อเบาๆบริเวณเท้าบริเวณน่องนะครับพักให้หายดีก่อนค่อยกลับมาเล่นต่อยังไงก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมผมสวัสดีครับ